สวัสดีครับ เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีมาแล้วนะครับที่สังคมไทยนั้นได้รับเอาหลักสูตรการศึกษามาจากชาติตะวันตกเพื่อมาเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศนะครับประกอบกับกระแสทุนนิยมอันเชี่ยวกรากทำให้ค่านิยมในสังคมนั้นเปลี่ยนแปลงไปหลายเรื่องทีเดียวนะครับและที่สำคัญเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือค่านิยมในการนับถือคนที่ความร่ำรวย นับถือคนที่เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ในเรื่องของฐานะมากกว่าที่จะคำนึงถึงในเรื่องของคุณงามความดีนะครับในขณะที่สถานศึกษาซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ในการบ่มเพาะคนให้เป็นคนที่มีจริยธรรมรวมถึงมีความรู้ด้วยนะครับกลับพยายามที่จะเน้นหนักในเรื่องของความเป็นเลิศทางด้านวิชาการทำให้เด็กนั้นต้องเรียนกันหนักนะครับโรงเรียนก็เลยกลายมาเป็นสมรภูมิการแข่งขันถูกวัดผลชี้วัดความสำเร็จด้วยเรื่องของผลคะแนนและเรื่องของการสอบนะครับเด็กไม่มีโอกาสในการที่จะเลือกว่าตนเองนั้นสนใจที่อยากจะเรียนอะไรทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปโรงเรียนเพราะว่าไม่ใช่สถานที่ที่มีความสุขนะครับในขณะที่ปรัชญาในการปฏิรูปการศึกษานั้นก็มีความพยายามเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะปฏิรูปและก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการยึดหลักที่จะสร้างเด็กที่มีคุณธรรมมากกว่าเด็กที่เป็นเด็กที่เก่งนะครับพยายามบูรณาการความรู้ต่างๆเข้าหากันเพื่อทำให้โรงเรียนนั้นเป็นสถานที่ที่มีความสุขและเด็กสามารถมาแสวงหาความรู้ได้อย่างมีความสุขนะครับสิ่งเหล่านั้นพยายามทำกันอย่างไรบ้างหาคำตอบเหล่านี้ได้ในรายการแผ่นดินไทยคืนวันนี้นะครับ ในนิยามความหมายที่แท้จริงของการศึกษาคงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการเรียนการสอนให้ความรู้และท้ายที่สุดก็จบลงเพียงแค่การได้รับใบปริญญาประกาศนียบัตรหรือเพื่อผลิตคนเข้าสู่ตลาดแรงงานเท่านั้น หากแต่ปรัชญาอันเป็นแก่นแท้ของการศึกษายังหมายรวมถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความรู้มีสติปัญญามีคุณธรรมเมตตาธรรมขัดเกลาให้มนุษย์คนหนึ่งเติบโตขึ้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ แต่ในวันที่กระแสทุนนิยมเข้าครอบงำความเชื่อของคนในสังคมส่วนใหญ่ การศึกษาจึงถูกใช้เป็นเพียงใบเบิกทางเพื่อไต่เต้ายกระดับทางสังคม ใบปริญญาประกาศนียบัตรจากสถาบันที่มีชื่อเสียงได้กลายเป็นค่านิยมลวงๆว่านั่นคือความสำเร็จในชีวิต ส่วนผลการเรียนก็กลายเป็นสิ่งชี้วัดถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์
ยิ่งเด็กเรียนเขาก็ยิ่งเรียนกันอ่ะเพราะว่าถ้าไม่เรียนมันเสียเปรียบคนอื่น
ถ้าได้สามจุดแปดที่นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วแต่ที่อื่นก็เก่งกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ดู ว่ามีมีโอกาส อยากให้เขารู้กว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าสู้เออสมมติว่าถ้าไปสอบที่ไหนจะได้สู้เขาได้
เมื่อเป็นเช่นนี้ โรงเรียนสถานที่ที่เคยเป็นที่บ่มเพาะความรู้ ช่วยขัดเกลาจริยธรรม คุณธรรมให้กับเด็ก ก็ไม่ต่างอะไรกับสมรภูมิของการแข่งขัน แข่งแย่งกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กจำนวนไม่น้อย ต้องไปเผชิญกับภาวะความเครียดและแรงกดดัน แบกภาระการคาดหวังของครอบครัวไว้ ในขณะที่หลักสูตรการเรียนการสอนก็ขาดการคำนึงถึงผู้เรียนเป็นหลัก แต่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาทางวิชาการ เพื่อที่จะสร้างให้เด็กนั้นเป็นเด็กเรียนเก่ง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล เรื่อยไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย
สิ่งที่เด็กเรียนรู้ในขณะนี้เป็นสิ่งที่ คนในกระทรวงนักวิชาการและคนอื่นเนี่ย
อืม
จัดให้หมด
ครับ
จัดให้หมดเพราะฉะนั้น มันก็กลายเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่หวังดี
ฮะ
แต่ในทางอ้อมนะมันกลายเป็นประสงค์ร้ายกับเด็ก
อืม
เพราะเด็กเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเกิดอาการ สังกตายเรียนหนังสือในโรงเรียนนะ
ครับ
นะครับ เพราะ พอคุณเรียนแล้วกดดันมากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กเนี่ยจะมีพฤติกรรมหรือมี มีบางสิ่งบางอย่างที่เริ่มปฏิเสธระบบโรงเรียน นอกจากจะมีเรื่องนี้แล้วนะครับเขายังมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเริ่มเห็นอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้เรื่องความเป็นคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเจือจางลงสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นในขณะนี้เนี่ยคนไทยพันธุ์ใหม่หรือเด็กไทยพันธุ์ใหม่ในอนาคตเนี่ยขาดราก
อืม
ศีลธรรมอ่อนแอ
ครับ
นะครับแล้วจิตใจเนี่ยก้าวร้าวมาก
อืม
รายงานสภาวะการเด็กและเยาวชนทั่วประเทศของโครงการชายวอชในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า ระบุว่าในแต่ละปีมีเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษากว่า สี่แสน คน ซึ่งนอกจากจะมีสาเหตุมาจากปัญหาครอบครัวแล้ว สาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้รับความเครียดและแรงกดดันจากการเรียน
ในโรงเรียนมันสนุกไหมอะ ร้านคอมมันก็สนุกกว่า
ผมทำงานส่งมาอาจารย์ก็ไม่รับผมก็เลยแค่อยากทิ้งผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะมาเอา วิชาอย่างเดียวเด็กมันก็จะเครียดอะ
ตอนนี้เด็กไทยเป็นโรคสำคัญอยู่สองสามโรคนะครับไอ้โรคหนึ่งในในที่ผมพูดบ่อยมากเลยคือไอ้โรคศักดิ์ศรีบกพร่องเนี่ย โรคที่เริ่มหมดศรัทธากับชีวิตหมดศรัทธากับตัวเอง ถามว่าตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบการศึกษาไหมเกี่ยวแน่นอนครับ การศึกษาเนี่ยมันต้องเติมเต็มไม่ใช่แค่วิชาความรู้ในหัวสมองคนนะครับ มันต้องเติมเต็มไอ้ศรัทธาและความดีในจิตใจด้วย ถ้าการศึกษาเนี่ยเอาแต่สอนเอาแต่เรียนเอาแต่หลักสูตรไปกลุ่มสาระ เอาแต่วิชาการเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้สอนชีวิต ไม่ได้สอนความเป็นคนไม่ได้สอนให้ศรัทธาในตัวเอง ไม่ได้มีความหลากหลายยืดหยุ่นพอที่เด็กเขาจะค้นหาความดีหลายๆแบบในตัวเขาได้เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นการศึกษาที่ตีบตันมาก เป็นการศึกษาซึ่งนิยามคำว่าศักดิ์ศรีและความสำเร็จในมุมมองแคบๆนั่นเอง
เมื่อความเก่งต้องนำหน้าความดีและการมีความสุขกลายเป็นความรู้สึกที่อยู่รั้งท้ายเป้าหมายของนักเรียนส่วนใหญ่ของประเทศจึงนำพาพวกเขาลงสู่สมรภูมิแห่งการแข่งแย่งแบบแพ้คัดออก หลายครั้งที่ผู้พ่ายแพ้ไม่อาจเผชิญความเจ็บปวดจากความผิดหวังได้ สาธิตรักษาสัตว์ นักเรียนชั้นม หก ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีโดยสาเหตุจากความเครียดที่ผลการเรียนตกทำให้พลาดโอกาสที่จะได้โควต้าสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ในชีวิตลูกก็คือ เกิดมาอยู่กับวงการของทหาร ลูกพี่ชายก็เป็นทหาร น้า ซึ่งไม่มีครอบครัวนี่ก็เป็นทหาร ก็จะรักทหารเป็นชีวิต เขาก็อยากเป็นทหาร แม่ก็อยากให้ลูกเป็นทหาร ถ้าถ้าถ้าลูกไม่ได้ทหารแม่จะทำยังไงดีนะ แม่คงเสียใจน่าดูเลย บอกกับเขาอะแม่คงเสียใจน่าดูเลย
เราคิดว่าความรู้สึกของเขาว่าเขาตั้งใจไว้มาก คืออะไรก็ได้ก็รับราชการนะแต่เขาทำไม่ได้ เขาก็มีความหวังที่จะไปเรียนที่อื่นอีกนะ แล้วเขามาคิดว่าเขาติดศูนย์เนี่ยครับคงไปไม่ได้อะไรวิชาเนี่ย เราก็ไม่รู้จิตใจลูกเขาคิดยังไงอยู่นะ คือเขาอาจจะคิดว่าเขาผิดหวังทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรไม่สำเร็จนะ
ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตระบุว่ามีเยาวชนพยายามฆ่าตัวตายถึงปีละ เจ็ดพันแปดร้อย ราย หรือวันละ ยี่สิบเอ็ด คน กลุ่มเสี่ยงที่มีแนวโน้มในการฆ่าตัวตายมากที่สุดคือนักเรียนนักศึกษาในช่วงวัย สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ซึ่งผลการสำรวจสาเหตุของการฆ่าตัวตายในวัยเรียนพบว่าอันดับหนึ่งมาจากภาวะความกดดันและซึมเศร้า อันดับสองมาจากภาวะความกดดันในโรงเรียน อันดับสามมาจากปัญหาครอบครัว เมื่อเด็กและเยาวชนคืออนาคตของประเทศชาติ พวกเขาเหล่านั้นต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชีวิตในเบ้าหลอมของระบบการศึกษา แต่การเรียนที่เน้นความเป็นเลิศทางวิชาการและเอาวิชาเป็นตัวตั้ง อาจเป็นเหมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำลายชีวิตและความสุขของผู้เรียน ที่ผ่านมาจึงมีความพยายามในการขับเคลื่อนเพื่อปฏิรูประบบการศึกษาจากคนหลายฝ่าย และกระบวนการขับเคลื่อนนั้นก็ตั้งอยู่บนหลักปรัชญาการศึกษาที่ไม่แตกต่างกันคือการนำวิชาความรู้มาบูรณาการกับวิชาชีวิต เพื่อให้เด็กไทยมีภูมิคุ้มกันทางปัญญา และภูมิคุ้มกันทางความคิด และสามารถนำไปปรับใช้กับทุกสถานการณ์ของชีวิตได้อย่างรู้เท่าทัน พระราชบัญญัติการศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงแม้ว่าจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นเครื่องมือสำหรับการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต โดยคำนึงถึงผู้เรียนเป็นหลัก แต่การขับเคลื่อนไปตามแนวทางนี้ก็เป็นไปอย่างเชื่องช้า ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งในประเทศที่สิ้นศรัทธากับระบบการศึกษาในระบบตัดสินใจเลือกบ้านเป็นฐานที่มั่นใหม่ทางการศึกษาและในขณะเดียวกันก็เป็นการรักษาความมั่นคงแข็งแรงของครอบครัวไปพร้อมๆกัน เป็นเวลากว่าสิบปีมาแล้วที่พยงและละวิวันสีทองหันหลังให้กับสังคมอันวุ่นวายของเมืองใหญ่และสถานภาพของมนุษย์เงินเดือนเดินทางกลับบ้านเกิดที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีทำงานเป็น เอ็น จี โอ อิสระด้านการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ให้กับชาวกะเหรี่ยงในชุมชนและใช้ชีวิตเรียบง่ายพร้อมๆกับลูกๆอีกห้าคนในระยะแรกของการเริ่มต้นการลงหลักปักฐานด้านการศึกษาให้กับลูกชายสามคนแรกของครอบครัวพยงและละวิวันก็คิดไม่แตกต่างจากพ่อแม่ส่วนใหญ่ที่ส่งลูกเข้าเรียนในโรงเรียนใกล้บ้านตามระบบการศึกษาทั่วไปจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่ต้องตั้งคำถามกับระบบการศึกษาเมื่อลูกชายคนที่สามคือน้องขนุนประสบปัญหาไม่มีความสุขกับการไปโรงเรียน